สวัสดีค่ะคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถเก๋งคันนี้เลยเป็นรถ Civic นะคะ FD นะคะ ตั้งแต่ปี 2007 จนถึง 2011 นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกมาทำหุ้มเบาะแบบสวมกับคาร์ไบรท์ โปรดักส์ค่ะ ของเดิมเป็นหนังอยู่แล้ว แต่ว่ามีสภาพคือแตกลายงานนะคะ วันนี้ลูกค้าก็เลยทำหุ้มเบาะแบบสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้ค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งไม่ใช้เนี่ยสามารถถอดออกได้เลย สวมไม่เสียเบาะเดิมนะคะ ไม่ลอกของเดิม ไม่เจาะของเดิม แล้วก็ใช้เวลาในการติดตั้งเนี่ยรวดเร็วมากๆนะคะ อันนี้คืองานสวม แต่สวมยังไงให้เนียนขนาดนี้ต้องที่คาร์ไบรท์ โปรดักส์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหนังตัวหนาพร้อมกับด้ายไนลอนเบอร์ใหญ่นะคะ ด้ายที่ร้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย เขาเรียกว่าด้ายไนลอนไม่ใช่ด้ายสปันนะคะ แล้วเดี๋ยวดูความพิเศษของหนังด้านหลังกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ให้ดูคู่หน้าก่อน อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบสีน้ำตาลเข้ม ด้ายเย็บสีครีมนะคะ งานก็จะออกหรูๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจงานนะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้แจ้งรุ่นรถปีรถร้านเราผลิตให้ใหม่คันต่อคันเลยนะคะ คันต่อคันนี่ก็คือต้องตรงรุ่นตรงสีตรงลายที่ลูกค้าเลือก เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันค่ะ สวมของที่ร้านเต็มตัวไหมเต็มตัวแน่นอนนะคะ นี่เลยให้ดูชัดๆ มีกระเป๋าหลังใส่ของให้ทั้งซ้ายทั้งขวา ความพิเศษของหนังที่ร้านเป็นแบบไหนนะคะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ นี่เดี๋ยวนี่จานนี้นะคะจะเป็นความหนา 1 มิลเต็มนะคะ แล้วก็ประกบฟองน้ำ 5 มิลแล้วซับหลังจะเป็นตัวผ้าใยทีคอร์ดแบบนี้ ซึ่งในตลาดจะหายากมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าสปันธรรมดากัน แต่ที่ร้านใช้ผ้าทีคอร์ดเพื่อความทนนะคะ ทนยิ่งขึ้นเหนียวยิ่งขึ้น ดีสุดๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวเบาะหลังรุ่นนี้นะคะ มีเท้าแขนตรงกลาง สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติ วางแก้วน้ำได้ตามปกติเลยแบบนี้เลยนะคะ งานเข้ารูปกระชับตรงรุ่นสุดๆนะคะ ดูตัวนั่ง นี่เลย ใครที่สนใจงานนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้าง เดี๋ยวจะ contact ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นเบอร์โทร ID Line นะคะ สามารถติดต่อกันมาได้เลยนะคะ จะเป็นเบอร์โทรก็คือ 0917099960 นะคะ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว 124 เป็นโรงงานผู้ผลิตเอง ก็สามารถมาเลือกสีเลือกลายที่ร้านเลือกแล้วก็รอได้เลย แต่ถ้าใครนะคะอยากประหยัดเวลามั่นใจในตัวสินค้าแล้วสามารถสั่งล่วงหน้าออนไลน์ได้ที่ไลน์ที่แจ้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ